มหาอำนาจจีนกับมหาอำนาจ สหรัฐมี GDP ที่เข้ามาชนกันแน่ๆในปี 2030 โดยประมาณนะฮะผลผลิตล้นเกินของจีนนะทำให้โลกเริ่มต่อต้านจีนนะครับโดยเฉพาะพลังงานใหม่โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่และ EV เนี่ยแซงหน้าสหรัฐกับพันธมิตรอย่างรวดเร็วนะครับการที่ผลิตสินค้าราคาถูกออกสู่ตลาดโลกได้คุณภาพดีมันจะเป็นสีเทาได้อย่างไรนะฮะเราประเทศไทยนี่เราจะเกาะแข้งเกาะขาภัยไปดี
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ไม่ใช่แค่ความพยายามเพียงลำพัง แต่เป็นความร่วมมือซึ่งกันและกัน ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ เส้นทางแห่งความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า
อย่าง Westlake
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เราอยากขอคุยเรื่อง อินทรีปะทะกับมังกรนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยเราอยู่ในระหว่างกลางของประเทศมหาอำนาจ2มหาอำนาจที่มีความขัดแย้งกัน แล้วประเทศไทยควรจะยืนอยู่ตรงไหนนโยบายไผ่ลู่ลมของเราเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรไทย ได้สมัครเข้าไปในกลุ่มบิดนะฮะ OECD นะฮะซึ่งเป็น2ฝั่งอำนาจคู่อำนาจกันเราก็จะเห็นถึงสิ่งที่เราวางนโยบายคือเราจะไม่พยายามจะมีน้ำหนักไปใดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราก็เลยมารื้อฟื้นสิ่งที่เราเคยเจอในอดีตก็คือว่า ในช่วงปี 1960 จนถึง 1970 เนี่ยประเทศเราอยู่ในภาวะที่อยู่ใต้อำนาจของอุ้งเท้าของอุ้งเล็บของอินทรีขณะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราก็เผชิญกับคอมมิวนิสต์นะครับก็อินทรีก็มาปกครองประเทศไทยเราเบ็ดเสร็จมีฐานทัพนะฮะมีที่ปรึกษาทางทหารมีเป็นหมื่นๆหลายหมื่นคนตั้งกองทัพในประเทศไทยผมว่าประเทศไทยเราน่าจะเป็นประเทศเมืองขึ้นก็ได้ตอนนั้นนะเต็มไปด้วยทหารอเมริกันนะฮะแต่เราก็ไม่ได้คิดหรอกฮะว่าเราเป็นเมืองขึ้นเขาเพียงแต่เราขอความช่วยเหลือจากอเมริกันในการปกป้องคอมมิวนิสต์นะซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับเราก็คือคอมมิวนิสต์จีนนะฮะโลกมันกลับตาลปัตรแล้วตอนนี้คอมมิวนิสต์จีนกลายเป็นทุนนิยมเสรีนะฮะอเมริกันกลายเป็นเผด็จการทหารนะที่มีอำนาจปกคลุมไปทั่วโลกนะฮะเรามาดูประวัติศาสตร์นิดนึงไหมฮะย้อนไปที่คศ 1500 เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยในโลกเราก็มีความยิ่งใหญ่ของจีนกับอินเดีย200 ปีผ่านไปนะฮะจีนอินเดียเริ่มมีปัญหาครับเริ่มจะล่มสลายไปนะฮะแล้วก็ขึ้นมาด้วยมหาอำนาจใหม่ในปี 1825 ก็คืออังกฤษนะฮะแล้วก็อังกฤษก็ผ่านไป200 ปีแล้วตอนนี้อังกฤษก็ล่มสลายไปนะอเมริกันก็เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 1950 ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับในการที่จะดูแล จัดระเบียบโลกแต่ว่ามีสหภาพโซเวียตที่เป็นผู้แข่งขันในการที่จะทำให้ตัวเองเป็นมหาอำนาจ number หนึ่งเหมือนกันแข่งไปแข่งมาสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายไปตอนนี้เราเข้าสู่ปี 2025 200 ปีหลังจากที่อังกฤษ British Empire รุ่งเรืองขึ้นมาจนถึงตกต่ำสุดขีดแล้วตอนนี้นะฮะล่าสุดก็เศรษฐกิจตกต่ำมากนะฮะเป็นอันดับ 7 อันดับ 8 ของโลกนะฮะแล้วก็ จะเป็นประเทศที่มีหายนะหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในความล่มสลายของ British Empire นะฮะแต่สิ่งที่เราเห็นสอดคล้องกันตอนนี้คือมหาอำนาจจีนกับมหาอำนาจ สหรัฐมี GDP ที่เข้ามาชนกันแน่ๆในปี 2030 โดยประมาณนะฮะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม EU กลุ่มยุโรปก็มี GDP ใกล้เคียงกันก็จะมาชนกันณปีเดียวๆกันเนี่ยฮะก็คือหมายความว่าตอนนี้จีนเอาชนะ EU มาแล้วในปี 2020 นะครับและจะชนะอเมริกันในปี 2030 ซึ่งเป็นการท้าทายอย่างยิ่งนะครับสำหรับการที่จะมีอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกในทศวรรษต่อไปในปี 2040 หรือ 50 หรือ 60 ก็แล้วแต่นะนโยบายไผ่ลู่ลมของไทยคือประเทศไทยเราสามารถปรับกับใครได้ทุกที่นะครับทุกคนทุกแห่งนะครับแต่จีนเองก็ให้น้ำหนักกับประเทศไทยค่อนข้างสูงเพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกนะครับในเกี่ยวกับทะเลจีนใต้แล้วก็อาเซียนนะฮะในปี 2030 เราคิดว่าจีนจะน่าเป็นมหาอำนาจอันดับ 1 โดยอันดับ 2 เป็นสหรัฐ อันดับ 3 เป็นอินเดีย อันดับ 4 เป็นญี่ปุ่น อันดับ 5 เป็นอินโดนีเซีย ซึ่งเรามองว่าอาเซียนเองเนี่ยจะมีกำลังต่อรองสูงขึ้นมากนะฮะในจำนวนประชากรและก็ในสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจที่ดีนะฮะเราก็จะเห็นว่าอินโดนีเซียมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจระดับ 5 ของโลกได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะการณ์ตอนนั้นนะฮะว่าอินโดนีเซียสามารถจะฝ่าฟันวิกฤตต่างๆเขาได้ไหม จีนเองก็มีวิกฤตนะฮะเศรษฐีหนีออกนอกประเทศมหาศาลนะครับโดยนโยบาย Common Prosperity หรือรุ่งเรืองร่วมกันทำให้เศรษฐีจีนขยาดและกลัวการยึดครองทรัพย์สินนะครับเขาก็เลยหนีออกนอกประเทศกันทำให้มีปัญหาความตึงเครียดเรื่องความมั่นคงทางด้านสังคมนะฮะสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ คนจีนส่วนมากหนีไปไหนก็ไปแคนาดาสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์นะฮะแล้วก็ยังมีวิกฤตเศรษฐกิจที่เรียกว่าผลผลิตล้นเกินของจีนนะทำให้โลกเริ่มต่อต้านจีนนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาตะวันตกเริ่มต่อต้านจีน การที่จีนไปลงทุนในเม็กซิโกจำนวนมากมหาศาลเนี่ยก็เพื่อเข้าไปสู่ตลาดสหรัฐก็โดนต่อต้านเหมือนกันนะ FTA ของเม็กซิโกกับสหรัฐก็มีปัญหาครับในการที่การส่งออกมาจำนวนมากจากเม็กซิโกเข้าสหรัฐก็เป็นสินค้าจีนนะครับอย่าลืมว่าจีนได้เปรียบมากเพราะจีนเป็นเผด็จการทหารนะฮะที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียกว่าอำนาจนิยมก็ได้ครับประชาชนมีระเบียบวินัยครับทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆไปด้วยความรวดเร็วนะฮะอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ของจีนโดยเฉพาะพลังงานใหม่โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่และ EV เนี่ยแซงหน้าสหรัฐกับพันธมิตรอย่างรวดเร็วนะครับเซมิคอนดักเตอร์เป็นจุดวิกฤตหนึ่งที่สหรัฐมองออกว่าถ้าปล่อยให้จีนล้ำหน้าไปเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาของเขาได้เขาก็เลยต่อต้านอย่างรุนแรงในเรื่องของการส่งออกเทคโนโลยีไปให้จีนโดยเฉพาะส่งสินค้าออกที่เรียกว่าชิปนะฮะขนาดเล็กนะฮะ Advanced Chip นะฮะไม่ว่า 357 นาโนนะฮะก็ห้ามส่งออกไปจีนนะฮะนำไปสู่การลงทุนครั้งมโหฬารของจีนในการทำงานเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์ Make in China นะฮะจีนประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับในการผลิต Advanced Chip โดยการซื้อตัวจากไต้หวัน นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยจากไต้หวัน ก็โดนซื้อตัวมาจำนวนมากมาทำงานที่จีนนะครับจะสังเกตว่าจีนก้าวหน้าเร็วมากในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เพราะจีนใช้วิธีที่ตัวเองถนัดครับ Copy Development ครับซื้อครับพัฒนาโดยการทุ่มเงินครับทุ่มกำลังทรัพยากรต่างๆที่มีให้บรรลุเป้าหมายโดยเวลาอันสั้น สิ่งที่จีนถนัดมากที่สุดไม่ใช่ อุตสาหกรรมครับจีนมีความถนัดการพัฒนาด้วยตัวเองโดยอาศัยการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากคนอื่นฮะอันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญนะฮะที่จีนพัฒนาตัวเองมาตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาคือลอกเลียนแบบโดยอาศัยทรัพยากรอันมหาศาลของตัวเองไม่ว่าเป็นแร่ธาตุนะไม่ว่าทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรสมอง พื้นแผ่นดินอันกว้างใหญ่นะฮะตลาดอันมหึมานะฮะเงินทุนอันไม่จำกัดจากพรรคคอมมิวนิสต์หรือรัฐบาล ของจีนที่ทุ่มลงไปอย่างเต็มที่จีนมีนโยบายที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดและต่อเนื่องยาวนานนี่คือจุดเด่นของจีนครับที่เขาให้สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ระดับสุดยอดของประเทศของโลกได้เนี่ยเพราะเหตุผลเดียวคือจีนมี 1 ทรัพยากรมนุษย์ที่อุดมสมบูรณ์มหาศาล 2. ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสินแร่นะฮะน้ำมันนะฮะทรัพยากรอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะฮะจีนมีครบทุกอย่างเลยครับ ที่ประเทศมหาอำนาจควรจะมีนะฮะพื้นที่อันกว้างใหญ่นะฮะชายแดนที่มีติดต่อกับหลายประเทศ สะดวกในโลจิสติกนะฮะมีความเข้มแข็งทางด้านการทหารฮะมีความเข้มแข็งทางด้านรัฐบาลนโยบายที่ต่อเนื่องยาวนานอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเทศอื่นไม่มีครบถ้วนอย่างนี้หรอกครับหาไม่ได้มากไม่ได้ง่ายเลยครับที่จะมีประเทศอุดมสมบูรณ์อย่างนี้แต่ผมว่าหัวใจสำคัญที่มันประสบความสำเร็จมหาศาลมากที่สุดก็คือนโยบายที่ต่อเนื่องยาวนาน และก็มีการลง กำลังกันอย่างแข็งขันในทุกหน่วยงานพรั่งพร้อมด้วยพลังที่ปลดปล่อยออกมานะครับทำไมประเทศอื่นทำไม่ได้เพราะเหตุผลประเทศอื่นไม่ได้มีกลไกในเรื่องของการปกครองเหมือนประเทศจีนสำคัญมากครับเรื่องกลไกการปกครองมันจะปลดปล่อยพลังออกมาได้อย่างมหาศาลนะครับทำไมประเทศไทยไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างนั้นเพราะว่าประเทศไทยไม่มีกลไกตัวอย่างดังกล่าวครับประเทศไทยมีแต่ความอ่อนแอการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะความขัดแย้งฮะนโยบายที่ไม่ชัดเจนนะฮะทำแบบกระปอกกระแปกกระปอกกระแปก เหมือนคุณทุบหินน่ะถ้าคุณทุบปึ้งนึงทีเดียวมันจะแตกนะถ้าคุณเคาะเคาะมันเคาะให้100 ทีมันก็ไม่แตกครับอันนี้คือจุดที่เราต้องทำให้ได้ครับถ้าเราอยากจะเจริญแบบจีนนะครับตอนนี้จีนมีปัญหาแน่ๆคือการที่มีผลผลิตล้นเกินนะฮะเราก็เลยมาเจาะนิดนึงนะว่าไอ้คำว่าผลิตผลล้นเกินที่ป้าเยนเล่นน่ะเจเน็ตเยนเล่นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐไปป่าวประกาศไปทั่วโลกแล้วไปพูดที่จีนว่าต่อต้านจีนเพราะจีนผลผลิตล้นเกินผมก็เลยขอแยกประเด็นนิดนึงครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมังกรสีเทามันมีจริงเหรอที่จะไปก่อกวนโลกนะฮะผมไม่เชื่อว่ามังกรสีเทา จะเกิดขึ้นจริงนะฮะมังกรตัวนี้เป็นมังกรดีนะครับเป็นมังกรสีขาวไม่ใช่สีเทาเพราะเหตุผลคือการผลิตล้นเกินเนี่ยมันจะทำให้โลกนี้มีสินค้าที่ดีในราคาประหยัดออกมาใช้งานนะฮะเราจะดูความหมายของ over capacity หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามันจะมีการระบายสินค้าคงเหลือที่ออกมาสู่ตลาดโลกในราคาถูกอย่าลืมนะว่าประเทศจีนเป็นประเทศขนาดใหญ่ฉะนั้นการผลิต economy of scale เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เป็นจุดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะฮะเวลาผลิตออกมาแล้วส่งออกทั่วโลกเนี่ยราคาสินค้าต่อหน่วยมันถูกนะฮะการที่ผลิตสินค้าราคาถูกออกสู่ตลาดโลกได้คุณภาพดีมันจะเป็นสีเทาได้อย่างไรนะฮะมันจะต้องเป็นสีขาวสิครับเมื่อคุณสามารถส่งของได้ให้ลูกค้าในราคาที่ยุติธรรมเทียบกับในอดีตที่ตะวันตกขายของแพงๆนะฮะในต้นทุนต่ำๆมาให้เราเรากลับไม่ต่อต้านอันนี้เป็นตรรกะที่ใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนเอาของดีราคาถูกให้คุณใช้เนี่ยคุณจะด่าเขาว่าของเขาเป็นคนเลวไหมแล้วอีกคนนึงอ่ะเอาของที่มันแพงมากคุณภาพก็พอสมควรแต่แพงมาก คุณจะชื่นชมยินดีกับเขาไหมมันเป็นตรรกะที่แบบฟังแล้วก็ยังงงอยู่ว่ามันล้นเกินแล้วมันไม่เห็นเสียหายกับใครนะฮะถ้าเราสามารถที่จะได้ใช้สินค้าที่มีราคาที่ไม่แพงมากนักเนี่ยก็เป็นข้อดีกับประเทศยากจนนะครับอันนี้ประเด็นที่1ครับประเด็นที่2ก็คือแล้วอุตสาหกรรมอะไรล่ะที่มันเป็นปัญหาของการผลิตล้นเกินนะอุตสาหกรรมที่เป็นปัญหาคืออุตสาหกรรมหนักครับมันเกินมานานแล้วครับล้นเกินมาตั้งเป็น10 ปีแล้วครับแล้วเขาก็แก้ปัญหากันมาเรื่อยๆนะครับอุตสาหกรรมเหล็กอุตสาหกรรมซีเมนต์อุตสาหกรรมแก้วการผลิตล้นเกินหลายปีนี้เราผมก็ทราบใครๆก็ทราบครับว่ามันผลิตมากที่สุดในโลกมามันหลายปีแล้วครับแล้วมันก็ใช้กันไปในประเทศของเขาหมดแต่ตอนนี้มันไม่หมดครับตอนนี้มันเหลือครับแล้วจะตามไปด้วยอุตสาหกรรมพลังงานใหม่ที่เขาไปเรียกว่า ซินเหนิงเอียนนะฮะก็คือพลังงานที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโซลาร์เซลล์ EV แล้วก็แบตเตอรี่มันเป็น Make in China ในกลุ่มอุตสาหกรรม 3 อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยทำให้ผลักดันให้เกิดการส่งออกอย่างมโหฬารของจีนและไปกระทบกับผู้ประกอบการในยุโรปและอเมริกาเขาก็เลยตั้งกำแพงภาษีขึ้นมานะครับและกล่าวหาจีนว่าสนับสนุนการส่งออกมันก็สนับสนุนกันทุกประเทศแหละครับ ไม่สนับสนุนการส่งออกและสนับสนุนใครล่ะครับมันเรื่องปกติครับอเมริกาก็ทำยุโรปก็ทำแต่ว่าการกล่าวหากันก็ต้องหาข้ออ้างในการทำหน่อยเป็นเหตุเป็นผลหน่อยนะฮะซึ่งมันก็เป็นเหตุผลธรรมดามากนะฮะถ้ามันแพงก็อย่าซื้อถ้ามันถูกก็ซื้อเสียมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ demand supply นะฮะประเด็นที่3ครับก็คือว่าการผลิตล้นเกินนี่มันกระทบกับใครมันก็กระทบกับยุโรปและอเมริกานะฮะประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ต้องตั้งมาตรการกีดกันการค้ากีดกันการนำเข้าโดยการขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่3อย่างเนี่ยขึ้นหนักเลยครับแต่ประเทศที่ได้ประโยชน์ไม่ว่าเป็นแอฟริกาลาตินอเมริกาได้สินค้าราคาต่ำจากจีนไม่เห็นก็ขึ้นภาษีเลยครับเขาบอก welcome to Brazil welcome to Argentina welcome to Moscow มันก็เป็น welcome ทั้งนั้นแหละครับรัฐบาลจีนได้ชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับความกังวลของสหรัฐในเรื่องนี้ว่า รัฐบาลสหรัฐไม่ควรจะนำเศรษฐกิจการค้ามาเป็นเรื่องการเมืองควรพิจารณากำลังการผลิตที่แท้จริงหลักการและเหตุผลหลักการทางเศรษฐกิจจีนพยายามจะชี้ให้เห็นถึงจุดบวกมุมบวกเชิงบวกของการส่งสินค้าออกที่ราคาถูกกว่าในเมื่อสินค้าเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผลิตในจีนส่งเสริมให้มีการใช้งานเพื่อกำหนดมาตรฐานค่าครองชีพความเป็นอยู่ของผู้บริโภคที่มีรายได้ต่ำในหลายประเทศโดยเฉพาะ Global South ซึ่งเป็นประเทศที่เงินทองน้อยหน่อยเขาก็มีความสุขนะครับนี่ครับดีเฉียงพูดในที่ประชุมที่ผ่านมานะครับประเด็นต่อไปครับประเทศอาเซียนประเทศอาเซียนจะมีปัญหาไหมครับในเรื่องราคาถูกเนี่ยเวียดนามครับเป็นประเทศที่หนักที่สุดเลยครับในตอนนี้ในเรื่องของการขาดดุลการค้ากับจีนมหาศาลฮะคิดไหมครับว่าเขาปล่อยให้มันยืดเยื้อยาวนานมันจะเป็นปัญหาไหมผมตอบได้ตรงนี้เลยครับว่าปัญหามันไม่เยอะไม่หนักเพราะเหตุผลก็คือสิ่งที่ส่งออกไปเวียดนามเนี่ยมันส่งออกต่อไปอเมริกามันทำให้เวียดนามได้ดุลการค้าอเมริกาได้ดุลการค้ายุโรปมันก็หักลบกบหนี้กับสิ่งที่ส่งเข้ามาประกอบไงฮะสินค้าที่ส่งออกจากเวียดนามก็คือสินค้าที่ส่งออกจีนมาเข้ามาประกอบในเวียดนามแล้วส่งออกไปใน Made in เวียดนามไปสู่ประเทศตะวันตกมันก็เลยเป็นการชดเชยกันฉะนั้นปัญหาพวกนี้จะไม่หนักเพราะมันไม่ได้มีผลกระทบในระยะยาวจริงครับ ขาดดุลการค้าเยอะกับจีนจริงครับแต่คนที่ได้ประโยชน์กลับเป็นเวียดนาม 1เขามีกำลังผลิตที่มากขึ้นโดยอาศัยจีน 2ผู้คนในประเทศมีงานทำมีรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศมีการใช้งานในสิ่งต่างๆทำให้มีผลผลิตงอกเงยออกมาทำให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะมีเงินซื้อจับจ่ายใช้สอยได้แล้วทำให้ประเทศมีเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดมาจากจีนนะฮะไม่ใช่ประเทศจีนประเทศเดียวที่ทำอย่างนี้นะครับเกาหลีญี่ปุ่นก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ส่งไปประกอบที่เวียดนามแล้วส่งออกในนามเวียดนามไปหลายสิบประเทศทั่วโลกไม่ใช่จีนที่เดียวครับฉะนั้นการที่เวียดนามขาดดุลการค้ากับจีนแต่ก็ไม่ได้ขาดดุลการค้าในภาพรวมนะครับภาพรวมเขาก็ยังคงอยู่ได้ดีนะครับประเด็นที่5นะครับผมพูดถึงสินค้าประเด็นที่5ให้ฟังนิดนึงว่าไทยเราจะเจาะประเด็นไทยว่าไทยเราได้รับผลกระทบอะไรมากมายไหมในการที่จีนเนี่ยส่งออกสินค้าราคาถูกมาให้เราเนี่ยผมอยากให้มองในภาพมุมบวกนิดนึงก็คือว่าในเมื่อมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยไม่ต้องกลัวครับที่จะแพ้โดยเฉพาะสินค้าบางอย่างที่เราเก่งเนี่ยสังเกตดูครับสินค้าที่เราเก่งเนี่ยเราไม่มีผลกระทบอะไรเลยสินค้าประเภทอาหารเนี่ยจีนแข่งไม่ได้ครับไม่มีผลกระทบอะไรเลยดังนั้นอุตสาหกรรมอาหารนี่เป็นอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งมากไม่มีผลกระทบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่มีผลกระทบอะไรเลยฉะนั้นเราก็มามองว่าอุตสาหกรรมที่รับผลกระทบจากการแข่งขันจากจีนก็คืออุตสาหกรรมที่อ่อนแอฉะนั้นเราก็มามองว่าอุตสาหกรรมที่อ่อนแอจะสามารถทนทานต่อการแข่งขันแบบสมบูรณ์ได้ไหมโดยเฉพาะการที่ยักษ์ใหญ่มาทุบเนี่ย สู้ไม่ได้หรอกครับในเมื่อสู้ไม่ได้เราจะแก้ไขยังไงผลกระทบมันในวงกว้างและมีหลายปัจจัย ให้เราเห็นว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน เราก็ต้องแก้ไขตรงนั้นนะผลกระทบต่อ SME ผลกระทบต่อการแข่งขันราคากระแสเงินสด กระแสสินค้าจีนทะลักเข้ามาในประเทศไทย มันแรงกดดันให้สินค้าไทยราคาลดลง มันก็มีผลดีต่อผู้บริโภค แต่ว่ามันจะทำให้ผู้ประกอบการตาย หลังจากผู้ประกอบการตายไปแล้วการแข่งขันก็จะน้อยลง เหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กจนหมด ปลาใหญ่ก็จะมาทุบแหละครับตอนนี้เราก็เลยมามองว่าระยะยาวผู้ประกอบการที่หายไปมันก็เป็นไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อตลาด จะต้องให้มีผู้ประกอบการหลายราย ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือทำให้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยที่เป็นรายเล็กอยู่ได้ ก็ต้องให้แต้มต่อเขาครับ วิธีให้แต้มต่อทำอย่างไร ก็อุดหนุนครับ อุดหนุนผู้ประกอบการไทย ไม่ใช่ไปกีดกันผู้ประกอบการต่างชาติไม่ให้เข้ามาครับ ถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณ spoil ครับ คุณเล่นกีฬาเนี่ย คุณจะชนะหรือสู้เขาได้เนี่ย คุณจะต้องฝึกนักกีฬาคุณให้แข็งแรงครับ ไม่ใช่ไปเตะนักกีฬาออกไปไม่ให้ใครแข่งครับ การแข่งขันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คุณจะเล่นกีฬาคุณไม่แข่งขันแล้วคุณจะเล่นกีฬาไปทำไม ฉะนั้นการที่ดีที่สุดก็คือฝึกฝนนักกีฬาตัวเองให้แข็งแรงครับ ให้ต่อสู้ได้ครับ ไปต่อสู้ครับ เขาขาดอะไรให้เขาไปครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องทำ ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าแข่งขันไม่ได้ก็ไม่แข่ง <laughs> อันนั้นแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตล่ะ ฉะนั้นการที่เรามองว่าผู้ประกอบการไทยไม่แข็งแรงตรงไหนรัฐบาลก็ไปช่วยสิครับ ผู้ประกอบการเอกชนด้วยกันก็ไปช่วยสิครับ อันนี้ผมพูดไปเนี่ยคุณอาจจะหัวเราะผม เฮ้ย ที่คุณพูดน่ะมันทำไม่ได้ มันไม่ได้ perfect เป็นทฤษฎีขนาดนั้น นะฮะ ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่ perfect ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็ปรับปรุงตัวสิครับ สิ่งที่สำคัญตอนนี้เราของประเทศไทยเราคือว่าเราไม่รู้ตัว และเราไม่ใส่ใจ และเราไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ถ้าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งและคุณรู้ว่าคุณผิดพลาดตรงไหนและแก้ไข อันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วมันจะสามารถพัฒนาและแข่งขันได้นะฮะ เห็นไหมฮะว่าปัญหาของ over capacity เป็นปัญหาที่แก้ได้ แต่ผมก็ยืนยันอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยแก้ยากครับ อันนี้ผมพูดเนี่ยมันทฤษฎี แต่ว่าความเป็นจริงแก้ยากครับ แก้ยากมาก ฉะนั้นเราจะทำยังไง ผมก็ได้ยินคำพูดคำหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทำใจ <laughs> ประเทศไทยคือแดนสนธยาทำใจนะฮะ การผลิตล้นเกินของจีนมันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันทั่วโลก มันส่งผลกระทบทั้งเชิงลบเชิงบวก ทำให้ผู้คนกังวลว่า ผู้แข่งขันหรือผู้ประกอบการในท้องถิ่นจะแข่งขันไม่ได้นะครับ แล้วมุมมองของผู้บริโภคมันดีครับ มุมมองผู้บริโภคคือได้สินค้าราคาถูก คุณเชื่อไหม เงินมันไม่เฟ้อเนี่ย เพราะว่าสินค้าจีนราคาถูกเข้ามานะครับ คุณเคยคิดไหมครับว่า ทีวีมันจะถูกขนาดนั้นน่ะ ผมยังไม่เคยคิดว่าทีวีมันจะถูกขนาดนั้นเลย ทีวียิ่งดียิ่งนานยิ่งถูก รถยนต์ยิ่งนานยิ่งดียิ่งถูก เฮ้ย มันเป็นสังคมที่ดีมากเลยนะ ถ้าคุณยิ่งอยู่ไปสินค้ายิ่งถูกยิ่งดีอ่ะ มันไม่ดีตรงไหน ผมก็ถามนิดนึงว่าสินค้าจีนเนี่ยทำให้สินค้าทั่วโลกราคาถูกและดี ใครได้ประโยชน์ครับ ผู้ซื้อครับ ใครเสียประโยชน์ครับ ผมยังนึกไม่ออกใครเสียผลประโยชน์ ใครเสียผลประโยชน์ครับ คุณบอกว่านายทุนเสียผลประโยชน์ คุณก็ต้องเป็นนายทุนสิครับผมไม่ได้เป็นนายทุนผมเลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรจีนน่ากลัวไหมสำหรับความคิดของเราเนี่ยถ้าเราเทียบกับไต้หวันเนี่ยเราจะเห็นว่าไต้หวันเป็นจีนโบราณนะเขามีความเก่งกาจมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับไต้หวันคุยให้ฟังว่าใกล้ไต้หวันเก่งกาจยังไงไต้หวันมันเป็นประเทศที่รวมหลายเชื้อเผ่าพันธุ์นะฮกเกี้ยนเป็นหลักแคะเป็นรองนะครับแล้วก็มีกลุ่มเรียกว่ากลุ่มผสมนะฮะชาติพันธุ์ที่เรียกว่าไหว้เซินเหยินนะฮะเป็นกลุ่มรวมการอพยพครั้งใหญ่ของจีน2ล้านคนมาเนี่ยคือหัวกะทิของจีนเข้ามาครับมายำเสียไต้หวันกลายเป็นอะไรแบบนี้แหละครับแล้วยังมีชนชาติที่เกี่ยวข้องก็คือญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปปกครองไต้หวัน60ปีมันทำให้ไต้หวันเปลี่ยนแปลงไปมโหฬารอย่างกูไม่กลับไต้หวันยากจนมากครับในอดีตตอนนี้ก็ยังร่ำรวยพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ถึงอันดับโลกนะฮะเทียบกับสิงคโปร์สิงคโปร์ยังเก่งกว่าเลยครับแต่ว่าไต้หวันมีดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็นประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมอย่าลืมนะครับประเทศ เขาใหญ่กว่าสิงคโปร์เป็น10เท่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิงคโปร์อย่าไปเทียบกับมันเล็กเกินนะฮะฉะนั้นไต้หวันมีไซส์ที่พอไหวครับไต้หวันเล็กกว่าเกาหลีในแง่ประชากรแต่พื้นที่พอๆกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไต้หวันมีคือลัทธิขงจื้อวัฒนธรรมจีนครับที่เหมือนกับจีนแผ่นดินใหญ่อันนี้คือสิ่งที่เขามีหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาเป็นประเทศที่มีโอกาสมากที่สุดเราก็เลยมาเทียบให้ฟังว่าอ้าวแล้วจีนแผ่นดินใหญ่ล่ะเทียบกับอเมริกาล่ะจุดเด่นของอเมริกาคือเขาเป็นมหาอำนาจมาเป็น100 ปีแล้วครับเริ่มตั้งแต่ปี 1910 นะฮะจนถึงปี 2010 ก็100 ปีนะฮะตอนนี้เข้าสู่ยุคตกต่ำตั้งแต่ Hamburger Crisis เมื่อประมาณปี 2008 100 ปีที่ผ่านมาเขาก็ตกต่ำนะครับตกต่ำมาเรื่อยๆจนถึงปี 2020 จีนก็พังงาดขึ้นมาครับตอนนี้จุดตัดมันอีก10 ปีข้างหน้าไม่เกิน5 ปีข้างหน้าจะเจอจุดตัดอันหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าความท้าทายของจีนกับสหรัฐจะปะทะกันอย่างรุนแรงและตอนนั้นเราจะมาพิสูจน์ว่ามันจะเกิดสงครามไหมนะฮะฝรั่งหรือจีนจะเก่งกว่ากันผมใช้คำว่าฝรั่งเพราะอะไรเพราะผมได้ดูหนังเรื่องนึงมาเรียกว่า พัทยาฮีทมันแสดงถึงว่าฝรั่งมามีอิทธิพลมากในพัทยานะครับตัวละครก็จะเป็นเจ้าพ่อที่เป็นฝรั่งนะครับมันให้ผมเปรียบเทียบว่าที่จีนก็มีอย่างนี้ครับมาเฟียจีนก็จะมีความยิ่งใหญ่คล้ายๆกับในหนังเรื่องพัทยาฮีทนี่แหละคือทำชั่วสุดๆอ่ะเปิดบ่อนการพนันเปิดซ่องโสเภณีค้ายาอะไรประมาณนั้นน่ะมันอยู่ในหนังนั่นแหละจีนเทาก็เป็นแบบนั้นแหละครับฉะนั้นเราก็มาเทียบฝรั่งเทากับจีนเทาเนี่ยความเห็นของผมก็คือว่าเราจะมาบอกว่าเอ๊ะเราจะปราบจีนเทายังไงมันก็เหมือนกับปราบฝรั่งเทาแหละมันก็ต้องเอาตำรวจที่เข้มแข็งไปแต่ว่ามันมีแต้มต่ออย่างหนึ่งครับที่เราสามารถทำได้คือตำรวจจีนพร้อมจะมาช่วยเหลือเราครับในการปราบจีนเทาถ้าเราร้องขอนะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากแล้วผมว่านโยบายตัวนี้เป็นนโยบายที่ดีมากๆนะฮะเพราะกำลังตำรวจจีนเข้มแข็งครับและพร้อมที่จะมาช่วยเหลือครับถ้าเราสามารถจัดตั้งกองตำรวจจีนเทาได้เนี่ยเราจะปราบจีนเทาได้ทั้งหมดนะครับอย่าลืมนะว่าจีนมีประเทศที่มีข้อมูล Big Data มากมายที่สามารถจะเอามาแชร์กับเราได้ในการปราบปรามทุจริตอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยก็คือพวกเขาเรียกว่าอาชญากรรมของ จีนมันแตกกระสานซ่านเซ็นออกมาจากแผ่นดินใหญ่นะเขารู้ทุกคนแล้วว่าใครเป็นใครนะครับแต่เขาไม่มีอำนาจในประเทศไทยและไม่มีการร้องขอนะฮะทุกวันนี้เขาก็ช่วยปราบอยู่แล้วครับแต่ว่ามันปราบไม่ได้ถนัดไงครับเพราะว่าคนท้องถิ่นไม่ได้ร้องขอครับผมคิดว่าถ้าองค์กรตำรวจเราเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเข้มแข็งและพยายามนะครับร่วมมือกับตำรวจจีนผมว่าจีนเทาแหลกหมดนะครับเพราะคุณสังเกตดูตอนที่มีเรื่องที่แม่น้ำโขงอ่ะจีนปราบเรียบหมดนะครับเขาส่งจัดการในการที่ใช้กำลังตำรวจนะฮะที่เข้มแข็งนะฮะมาจัดการปราบเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วถ้าทุกคนเคยดูหนังหรือว่าเคยทราบข่าวเรื่องนี้นะครับตำรวจจีนเข้มแข็งมากครับไม่งั้นเขาจะเข้ามาในพม่าจัดจานในอาชญากรรมออนไลน์ไป 40,000 คนได้ไงนี่คือกำลังที่เข้มแข็งของตำรวจจีนนะครับอย่าลืมว่าเขาเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์เดิมซึ่งมีการ จัดระเบียบประเทศไปหมดแล้ว reset ประเทศไปหมดแล้วฉะนั้นความเข้มแข็งของอำนาจนิยมเขารุนแรงมากผมไม่ได้บอกว่าดีนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเลวคือความหมายก็คือประชาชนจะลำบากเหมือนกันนะฮะถ้าอยู่ในอำนาจขนาดนั้นนะถ้าผิดพลาดยังไงทุกอย่างมีดาบสองคมครับเขามีกำลังเข้มแข็งแต่ถ้าเขาทำในทางที่เลวมันก็เละเหมือนกันนะครับแต่บังเอิญอำนาจอันเข้มแข็งนั้นมันทำในทางที่ดีฮะมันก็เลยทำให้ประเทศมันสงบสุขดูจากตัวอย่างก็ทราบครับว่าประเทศจีนมีอัตราในการที่เขาเรียกว่า ความมั่นคงทางสังคมเนี่ยสูงมากนะครับอันดับที่28ของโลกนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่45ของโลกนะครับฉะนั้นจะเห็นความแตกต่างซึ่งว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ยิ่งใหญ่ในเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงทางสังคมเลยเขายิ่งใหญ่ทางทหารก็จริงนะแต่เขายิ่งใหญ่ทั่วโลกก็จริงนะแต่เป็นการลุกรานประเทศอื่นนะเขาไม่ได้ไปสนใจประเทศตัวเองนะว่าประเทศตัวเองเลวร้ายแค่ไหนเอาเวลาไปจัดการประเทศตัวเองดีไหมครับท่านทหารสหรัฐท่านจะมายุ่งกับชาวบ้านทำไมคุณจะมาตั้งกองทัพไกลบ้าน 15,000 ไมล์เนี่ยในโยโกซุกะนะฮะในโอกินาวาในปูซานนะฮะในอิชิอิตังที่เป็นเกาะที่ห่างจากไต้หวันแค่100 กว่ากิโลเพื่อไปเตรียมจะรบกับจีนหรือเปล่าเนี่ยผมก็มีขีปนาวุธไปตั้งแล้วช่องแคบบาชินะฮะซึ่งห่างจากไต้หวัน100 กว่ากิโลคุณจะเอาขีปนาวุธไปตั้งหรือเปล่าในฟิลิปปินส์ เพื่อเตรียมรบกับจีนฉะนั้นการที่อินทรีปะทะกับมังกรเนี่ยผมไม่อยากให้คุณเห็นว่าเราประเทศไทยเนี่ยเราจะเกาะแข้งเกาะขาภัยไป ดีที่อดีตเราก็เกาะแข้งเกาะขาอินทรีอยู่แล้วนะครับไม่เถียงนะครับอย่าเถียงครับเราคือลูกสมุนอเมริกาดีๆนี่เองผมเกิดทันครับผมเห็นทั้งหมดนะครับสงครามเวียดนามสงครามลาวเขมรเนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตคนไทยมหาศาลนะครับผมก็สัมผัสทหารอเมริกันมานะครับก็รู้ว่าทหารอเมริกันก็เป็นคนใจดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าเขามาด้วยนโยบายนะครับเขาก็ไม่ได้อยากมาหรอกครับ มีคนจ้างเข้ามาเขาก็มานะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็เจอปัญหาเหมือนกับเราแหละก็โดนบีบบังคับให้มารบกันนะฮะคนอเมริกันเป็นคนดีครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนก็อย่างแบบเดียวกันทหารจีนก็ไม่ได้อยากมารบกับใครหรอกครับแต่ว่ามันเป็น ความจำเป็นในเรื่องของมนุษย์อ่ะที่มันชอบต่อสงครามกันนะอินซีมีนโยบายค่อนข้างจะชัดเจนว่าขอให้คุณเคารพนบนอบเขาให้เขาเป็นลูกพี่มี loyalty กับเขาเขาก็จะรักคุณละส่วนจีนไม่เหมือนกันครับจีนไม่ได้สนใจ loyalty ให้เป็นรักเขาอะไรเขาจีนสนใจผลประโยชน์ครับจีนจะเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าครับนี่คือปัญหาครับที่ผมเข้าใจนะครับธุรกิจที่เข้ามาในไทยเนี่ยเป็นของคนจีนซะมากเลยฮะรายการต่างๆที่เรารู้จักกันดีก็เช่นรายการท่องเที่ยวนะฮะโรงแรมนะฮะเกษตรนะฮะที่โดนยึดครองเป็นเรื่องของห้องเย็นโรงสีโรงผลไม้ร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็เต็มไปด้วยธุรกิจคนจีนที่มาลงทุนนะฮะยักษ์ใหญ่จีนเข้ามาปกครองอาเซียนแบบคืบคลานนะครับทุกวันนี้เราต้องเตรียมตัวนะครับคือผมไม่อยากให้คนไปด่าเสียเวลาด่าไม่มีความหมายอะไรหรอกครับช่องผมก็ไม่ได้ช่องด่า <laughs> ผมชมทุกคนที่ชมได้นะครับแต่ผมจะติเตียนคนที่ทำให้ ประเทศไทยเราเดือดร้อนแต่ผมพยายามจะส่งเสริมให้คนปฏิบัติมากกว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีปัญหากับ รถ EV เราจะทำยังไงกับมันเราก็ควรจะส่งเสริมนะฮะให้เขามาประกอบในประเทศไทยและส่งออกเพราะเราจะได้ใช้ของดีอันนี้เราไม่ได้เสียหายอะไรเลยเราไม่ได้ข้อดีครับเขาลดราคาแล้วก็ตบมือยินดีกับเขาครับเพราะว่าเราก็ได้ของถูกลงนะฮะผมยกตัวอย่างก็ได้ดอลฟินเนี่ยที่เขาลดราคาลงมาเนี่ยจริงๆแล้วมันเขาไม่ได้ขาดทุนหรอกครับเขาลดราคาลงมาเพื่อให้มันขายออกง่ายขึ้นนะฮะฉะนั้นคุณอย่าไปตกใจแล้วเขาว่าเขาจะทุ่มตลาดบ้าบออะไรที่เขาคิดคือต้นทุนเขาต่ำกว่านั้นเนี่ยแล้วเขากำไรน้อยเท่านั้นเองเขาต้องการระบายของเพื่อแข่งขันกับคนญี่ปุ่น แข่งกับยุโรปแข่งขันกับจีนด้วยกันนะจีนด้วยกันก็ไม่ได้รักกันขนาดว่าต้องไปฮั้วกันอะไรเขาไม่ฮั้วดีแล้วครับเขาก็แข่งขันกันอย่างเสรีแข่งขันอย่างสมบูรณ์ในประเทศจีนเป็นอย่างนี้นะครับไม่มี คำว่าผูกขาดอันนี้คือข้อเยี่ยมที่สุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่มีคำว่าผูกขาดกระจายความเจริญครับ แบ่งปันผลประโยชน์ครับลดความเหลื่อมล้ำกระจายอำนาจแบ่งปันความสุขแล้วก็เศรษฐกิจที่ดีแต่ทุกคนแชร์ลิงร่วมกันคือระบบลัทธิคอมมิวนิสต์ครับเป็นลัทธิที่ดีมากคุณไปฟังใครมาพูดว่ามันเลวได้ยังไงเพราะว่าลัทธิคอมมิวนิสต์คือการแชร์ผลประโยชน์ทรัพยากรให้ทุกคนได้เท่าเทียมกันแต่ว่ามันทำไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะสหรัฐ ก็เป็นคนหนึ่งที่เกลียดคอมมิวนิสต์มากโดยเพราะว่าเหตุผลก็คือเขาเป็นนายทุนไงแล้วคุณว่านายทุนดีไม่ดีคุณก็ต้องไปศึกษาเอาจีนจะแซงหน้าสหรัฐในเอเชียหรือเปล่านี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องมามองกันว่าตอนนี้สถาบัน MIF ได้จัดระดับ GDP ไว้นะฮะว่าจีนจะเป็นระดับหนึ่งในอีกไม่นานนี้ไม่เกิน10 ปีเนี่ยแล้วก็เราก็จะเห็นว่าประเทศเวียดนามเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับ20นะประเทศไทยเราจะตกเป็นอันดับที่26ของโลกคือพูดง่ายๆว่าทุกคนน่ะเตรียมตัวได้เลยครับอีก10 ปีไม่ถึง5 ปี6 ปีข้างหน้าประเทศเวียดนามจะแซงหน้าเราไปฟุบแล้วเราก็จะลงเขาอยู่ข้างหลังเขาแล้วเราก็จะเกิดภาวะที่เราว่าความเสื่อมของเศรษฐกิจไทยก็จะเกิดขึ้นเพราะ1เราเป็นสังคมสูงวัย Aging Society 2เรามีระบบการเมืองที่ผูกขาดเศรษฐกิจที่ไม่แข่งขันนะฮะ 3ความสามารถในการแข่งขันเราตกต่ำลงเรื่อยๆเพราะเราไม่มีการศึกษาที่ดีผมว่า3อย่างเนี่ยถ้าเราไม่แก้ไขเราก็จะสู่หายนะอันรวดเร็วนะฮะผมพยายามครับที่จะพูดว่า เฮ้ยเราต้องตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เราเกิดนะว่าความสามารถในการแข่งขันเรายังไม่ดีเราต้องปรับปรุงนะเวียดนามแซงเราได้เพราะว่าอะไรเราต้องไปศึกษานะครับตอนนี้เราอยู่อันดับบ๊วยเลยนะครับที่ชนะเราไปมีใครครับเวียดนาม มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะฮะ สิงคโปร์พวกนี้ชนะหมดเขา 5-6% กันหมดแล้วครับเราอยู่ที่ 1.5% ในพยากรณ์ข้างหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้เขาบอกอยู่ 2.4 นะแต่อนาคตมันจะลงไปเหลือ 1.5% ตอนนั้นล่ะเราจะ หน้ามืดแล้วก็เราก็จะไม่มีทางแก้ไขแล้วครับเพราะว่ามันยากจะเยียวยาขอบคุณที่ติดตามชมและอย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมที่จะดูสแกน QR Code และช่วยเหลือทางด้านการเงินกับผมครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร